สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวาลสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาลสไตล์กันนะครับ
ก็สวัสดีนะครับ เพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืม ไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็จะมา แนะนำนะครับโปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย Ais นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ ทั้งหมดสี่นะครับสี่ตัวนะครับ โอเคครับ เราก็ไปที่แป้นพิมพ์กันได้เลย มาดูโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย วันทูคอล ให้เรากดดอกจันสามหก ศูนย์ สี่เหลี่ยม ตัวนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ หนึ่งกิกะไบต์ใช้งานได้หนึ่งวัน ใครไม่ทันก็สามารถแคปหน้าจอไว้ได้เลย เราไปดูโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย วันทูคอล นะครับ ตัวที่สองให้เรากดดอกจันห้าห้าศูนย์ ดอกจันสามสามห้าศูนย์สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับ ความเร็วอยู่ที่สามร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ เค บี นะครับ เล่นได้หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ใครไม่ทันก็สามารถแคป หน้าจอไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เรามาดูโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับ ของเครือข่าย วันทูคอล ตัวที่สามนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันสี่เจ็ดสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ หนึ่งกิกะไบต์นะครับ ใช้งานได้หนึ่งวัน เพื่อนๆคนไหนที่กดไม่ทันหรือดูไม่ทันก็สามารถแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เรามาดูโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับ ของเครือข่าย วันทูคอล ตัวสุดท้ายกันนะครับ คือตัว ที่สี่นะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน หนึ่งหกศูนย์ สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่หนึ่งจิกใช้งานได้หนึ่งวันนะครับ ใครไม่ทันก็สามารถแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับของเครือข่าย วันทูคอล ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ อาจจะมีตัวที่ได้และไม่ได้เลยนะครับ ก็ต้องอดูคลิปวิดีโอนี้ให้จบนะครับ เพื่อนๆจะได้รู้รายละเอียดนะครับ ในการที่เราจะทำการกดนะครับ สมัครนั่นเองนะครับ ก็ให้ดูคลิปวิดีโอนะครับที่ผมแนะนำนะครับในคลิปนี้ให้จบนะครับอ่าก็คลิปนี้นะครับทำมาเพื่อความบันเทิงนะครับอ่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชันสองกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสาร แล้วก็แจ้งเตือนเมื่อผมลงคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็หมดเวลาของช่องชัชวาลสไตล์ลงแล้ว ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ